กำเงินมาคนละ 1,000 บาทมานอนโฮมสเตย์คนรุ่นใหม่ในจังหวัดอุบลราชธานีที่เป็นมากกว่าการแค่มานอนพักพร้อมกับทริปเที่ยวแบบบ้านเพื่อน มีกิจกรรมและอาหารรวมไว้ให้ในราคานี้แล้วกับบ้านของฉันโฮมสเตย์ในอำเภอโขงเจียม เราเลือกจะมาแบบทริป 2 วัน 1 คืนหรือ 3 วัน 2 คืนก็ได้เหมือนกันที่พักเขาจะอยู่ติดริมแม่น้ำโขงได้เห็นวิวเขาฝั่งลาวและแม่น้ำโขงจากตัวเมืองอุบลมาที่นี่คือ 2 ชั่วโมง feel เหมือนการได้มานอนพักบ้านญาติที่ต่างจังหวัดมีความอบอุ่นที่พักที่นี่จะนอนแบบรวมกันรองรับได้สูงสุด 8 คนเครื่องใช้ไฟฟ้ามีเป็นพัดลมแล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นเตรียมไว้ให้ หรือจะมากางเต็นท์นอนหน้าบ้านก็ได้เหมือนกัน ถ้ามาในช่วงปลายฝนต้นหนาวอากาศที่นี่คือจะดีมากๆ กิจกรรมที่นี่เขาจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลถ้าเราไปในช่วงหน้าฝนก็จะได้ไปเล่นน้ำตกด้วย ได้นั่งรถชมหมู่บ้านริมโขงบ้านคันทะเกวียน ไปเห็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามมากๆ มีทั้งวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ พอตกเย็นกลับมาทานอาหารร่วมกันนั่งผิงไฟพูดคุยสังสรรค์ตื่นเช้ามาดริปกาแฟที่ทางที่พักเตรียมไว้ให้พร้อมอาหารเช้าอย่างข้าวต้ม ได้ทำข้าวจี่ใส่ไข่อร่อยๆจากฝีมือเราเอง ส่วนตัวรู้สึกว่าที่นี่เป็นโฮมสเตย์สายชิลจะมาแบบครอบครัวแก๊งเพื่อนหรือจะมาแบบจอยทริปก็ได้เหมือนกันทางที่พักดูแลดีมากๆ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมยังไง บ้านของฉันโฮมสเตย์เข้าไปดูได้เลยทริปนี้เรามาแบบสายชิลพักสบายวิวหลักล้านราคาแค่ความสุขเท่านั้นเอง